ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดอรุณอมรินทร์ วัดเชตุพนเนาะค่ะเนาะ ป๊าดทุนน่ะ อลังการค่ะท่านผู้ชม เพิ่งจะเห็นครั้งแรกเนาะ อยู่กรุงเทพมาเป็นสิบสิบเศร้าๆปีบ่เคยมาจักเที่ย บนมีแต่ยักษ์ค่ะ รอบตรงนั้นนะเทิงๆก็มีแต่ยักษ์เทิงๆก็มีแต่ยักษ์รูปยักษ์ อันนี้ก็ยักษ์เนาะค่ะเนาะ ป๊าดท่านผู้ชม ป๊าดสิพาเบิ่ง ค่ะ นี่แหม ไล่รอบอยู่ พุ่นน่ะ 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 เลี้ยงไล่อยู่ มากับคณะไทยประกันชีวิตเนาะค่ะ นะ เขาเจ้าใส่สูทไทยหลายหลาย คนเทียนนั่นไหม
ไอ้นั่นเลยบ่
ค่ะ
ได้สุดเลยบ่
ไม่ ถ่ายเป็นคลิปให้ดู เอากลุ่ม ไทยประกันระดับหัวหน้าทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ คนจีนแล้วก็ฝรั่งสิใส่สุดไทย สุดไทยมีให้เช่าอยู่หน้าดังตั้งวัด หลายหลายค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะ พ่อๆกันกับวัดโพธิ์เนาะนี่เนาะ ขอพ่อๆกับวัดพระพระแก้วมรกตค่ะ เนาะแมน ครั้งแรกในชีวิต อลังการมาก ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมาทั้งที่ก็ขึ้นตัว บ่เคยมาจักเที่ยเด้อนี่เด้อ มาอยู่กรุงเทพเป็นยี่สิบปี ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยล่ะค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรก เอ้ย พาท่านผู้ชมเบิ่ง ว้าด อลังการงานสร้างตาเป้านี่จะสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเคยมาบ่นี่ เนาะ เพิ่นคือเฮ็ดได้คักแท้ ฝีมือคนไทยเนาะค่ะ คิดค้นออกมาได้จั่งใดนะ นั่นน่ะ ยักษ์แต่ละตัวแต่ละชั้นเนาะค่ะ ต้องขึ้นไปให้ได้ อ่ะมีแต่ชุดไทยงามๆค่ะ น่ะสวยๆอันนี้ก็ไทยประกันสนใจ อันนี้ระดับหัวหน้านะคะภาค ระดับภาคนะคะ ภาคแป้งค่ะ เป็นผู้บริหารระดับภาค ของไทยประกัน นี่ข้างล่าง ว้าย แค่ได้สิขึ้นไว้
สถาปัตย์สถาปัตย์อีหยังมาโพดถึง
ว้าย นะเนาะ ว้าด
สถาปัตย์อะไร
คิดค้นมาได้ยังไดบรรพบุรุษของเฮาเนาะ เฮาสิขึ้นมุมใดก่อน
ดูยักษ์
เนอะ ขึ้นมุมใกล้นี่ล่ะ
ยักษ์มีอำนาจมีวาสนา
อยากมีอำนาจวาสนาพาด มองด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมจะทึ่งเลยค่ะ เนาะ สิบ่กิ่งลงมาบ่นี่ เดือนสกาวมาขึ้นบ่ได้แท้ๆเลย เนาะ ถ้าสิขึ้นไปทางใดสิกล้าขึ้น ถ้าสิบ่กิ่งลงบ่ <laughs> เอา พิสูจน์พิสูจน์ ต้องขึ้นให้ได้ค่ะ บ่ยอมแพ้แต่อันอยู่บางหลวงพระบางแห่งสูงกว่านี้ดึงแน่เด้อค่ะ ดึง โอ้ยให้ขึ้นไปถึงกัน เอา ไต่บันไดขึ้นไป โอ้ย ขอนั่งก่อนค่ะ สั้นก็สั้น โอ้ย เอ้ย ทายเห็นแน่ โอ้ย สั้นอีหลีค่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ต้องขึ้นมาให้ถึงค่ะ
ค่ะมาแล้ว
ได้มาฮอดแล้ว
แมนมาแล้ว
อย่าเสียโอกาส แต่ภูเขาอยู่หลวงพระบางยังไปขึ้นมาเหรอ
เนาะ
แม่นสูงๆนั่น โอ้ย
นี่ไปยืนส้มอยู่แถวนี้ก็พอเลยแหละ
โอ้ย โอ้ย อันนี้คือ
อันนี้ไม่กล้า
เพิ่นห้ามขึ้น โอ้ย เมื่อย เมื่อย ยังเพิ่นยังห้องเนาะเพิ่นแข็งแรงอยู่ เฮ้ย
เขาเลี้ยวไปฟังนั้นซะเขาเขาสิถ่ายรูปไปเฮาอยู่ได้อยู่ฟังนั้น
เมื่อย ฮะ อ๋อเขาขึ้นมาฮอดแค่นี้แม่นบ่ ค่ะท่านผู้ชม ขึ้นมา ขึ้นมาได้แค่นี้ค่ะ ขึ้นอีกบ่ได้ เพิ่นสิไปไสบัดนี้ อ๋อ อ้อมอ้อมมานี่ อ้อมมานี่ค่ะ ถ้าอ้อมมานี่ โอ้ย เก็บภาพให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เฮ้ย เมื่อย มัน อลังการค่ะ อุ้ยสะอ่อน สะอ่อนฝีมือคนไทย นะ ค่ะ โอ้ย เมื่อยสาธุ ผู้ขาได้มากราบมาไหว้เดี๋ยว ถ่ายเอาคลิปท่านผู้ชมกัน จังไปกราบเนาะค่ะ จังไปไหว้พระธาตุกัน หากราบพระ เฮ้ย เมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เพิ่นถ่ายภาพอยู่ ค่ะ มีแต่คนต่างประเทศ ขอโทษค่ะ เดินผ่านกล้องเพิ่น มีแต่คนสวยๆ จากเพิ่น สงสัยคนจีน เฮ้ย มาหอนมุมนี้ คือถอนมดถ้ามดมาจับแต่งสุดไทยเนาะ ป้า ผู้ใดเคยเห็นแน่ค่ะผู้ใดเคยมาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อค่ะ ไลค์แชร์ด้วยมีแต่ชุดไทยนะคะอ้าวอันนี้ก็ได้ประกันบ่เป็นชุดไทย ชุดไทยประกันนี่ไทยแท้ อ้าว อ่ะล่มแห้ง เอามาเจอนี่ โอ้ยค่ะ มุมสี่มุม ของเพิ่นไหวอยู่ทางใดเด้อ ต้องไปหา ฝากกดไลค์กดแชร์ นะคะ ได้เบิ่งทั่วกันทั่วประเทศ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้นะโจ มีเบี้ยแก้มีเหรียญปูศิลาเนาะค่ะมีกำไลหยก ถ้าเขามาได้วัตถุมงคล เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะ เหมือนวัดว่าศาสนาก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ คนไทยเนาะค่ะ เชื่อแต่โบราณนานการมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และความเชื่อ ไปในเด้อค่ะเด้อ ฟังภาษาไทยออกบ่ เพิ่นน่าจะบ่ออก มีแต่ต่างประเทศไปแน่ลูกละ เพิ่นรู้จักบ่บุ เพิ่นมาจากประเทศใดคะ เพิ่นฟังเฮาบ่ออก
<laughs> 我们是不是走反了方向？
ฝรั่งคนจีน
我觉得你是走反了。
ประเทศจีนแน่นอน จีนกับญี่ปุ่น
好好好，走过来。 <laughs> 他说我们走反的吗？我刚听路人说我们走反。
ประเทศหยังเกาหลีบ่ หรือจีนไปแน่ไปบ่ได้ขอเพิ่นไปแน่
因为这边都是从那边过来的人，好吧，
ขอเพิ่นไปแน่
走啊。
ไปด้วยไปด้วย
嗯，
ขอเพิ่นไปแน่
那这样吗？
からへん。けど、ちょっと無理かもな、この状態で写真。
โทษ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  ทางมันแคบตรงนี้น่ะ โอ้ย มีข่อยละมั่งคนลาว เนาะ
那伞呢？
คนจีน คนฝรั่งก็สิมีอัธยาศัยดีแน่เพิ่นจะยิ้มใส่เฮาอยู่ แต่ว่าจีนเขาไม่สนใจเขาก็จะหัวภาษาเขาชุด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  หน้าตาคนจีนกับคนไทยคือกันค่ะท่านผู้ชม เนาะ โอ้ยไทยข่อยบ่มีเลยไทยประกันไม่มีเลย เจอกลุ่มเดียว มีเจ๊แดงเหรอมั่ง ต่างมาจากต่างประเทศ <laughs> ประเทศลาวอีสาน เนาะ นอกนั้นมีแต่จีน ฝรั่ง เฮ้ยนี่อีกมุมหนึ่งค่ะ นี่อีกมุมหนึ่ง วัดเชตุพน เนาะ วัดหรือวัดอรุณ
You look wonderful. You look wonderful. Congratulations. Yes,
ฮัลโหลฮัลโหล
No, I don't think I will look as beautiful as you do.
ฮัลโหล ฮัลโหล เจ๊แดงก็สิว่าแต่ฮัลโหลนี่แหละ ก็เจอฝรั่งให้อยู่
我等他一下，他上来了。
จีนมีแต่เด็กน้อยค่ะท่านผู้ชม มีแต่ฮัลโหลแต่เนี่ย
然后进去进去。
จิ้ว เออ สี่มุม ต้องไปลงมุมพุ่นอะค่ะ เดี๋ยว เอ้ยกว่าสิพาด่าน คนต่างประเทศมาได้เนาะค่ะ อันนั้นก็ท่าเรือ ท่าน้ำ น่าจะบ่ได้ไป คนไทยประกันญี่ปุ่นก็มี ค่ะ
Sorry, I can take a photo right now.
อ๋อ ถ่ายภาพ
拍这边吗？
บ๊ายบาย บาย
哦，是每一个洞都可以拍吗？
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
那要不要去前面那个洞？那个洞
ขอทางหน่อยค่ะ
Ay, pawis ko nasa mata ko na.
เอา เอาพาชมเลยค่ะอ้อมเจดีย์ เดี๋ยวลงไปกราบ ลงไปทำบุญเนาะค่ะ โอ้ สวยๆเลยค่ะ นู่นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยา ในมุมนี้ เจ๊แดงขึ้นมุมใด น่าจะขึ้นมุมนี้ละมั้ง น่าจะขึ้นมุมนี้ละมั้ง จำได้แล้ว จำทางได้แล้วค่ะ อย่ามาอยู่ทางหลังเด้อ เดี๋ยวมันจะโดนไป อุ้ย ขอปิดกล้องก่อนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะโดน เดี๋ยวจะกิ่งคุณลุนคุณลุนล่อง ขอปิดกล้องก่อน สุดกันล่องมาสำเร็จค่ะ เอ้ย สาธุเด้อเป็นบุญ เป็นบุญได้มา เบิ่ง เจ๊แดงพาไปเบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะบัดนี้ หาที่กราบไหว้เพิ่นและทำบุญก่อนเนาะค่ะเนาะ มาข้างนอกล่ะค่ะ ออกมาข้างนอก นะคะ สิพาไปชมแม่น้ำเจ้าพระยา จากหมู่คณะอยู่ไสเด้ ไปไหนเขาสั่งเพื่อความรวดเร็ว นะคะ ก็ต้องออกมา เดี๋ยวจังโทรหากันเอา ใส่ละ จุดเบิ่งน้ำ เจ้าพระยา นี่ค่ะ โอ้ เขาเจ้าจักไปไส ว่าท่านเห็นคณะจักคน นะ ค่ะ พาไปเบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา แชร์คลิปนี้นะคะให้คนเห็นนำ ให้คนได้เบิ่งนำเนี่ย นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดน้ำ กำแพงกัน มาแล้ว อ๋อนี่ดีท่าคือเรือ นี่ค่ะ ท่าเรือ ฮะ หมู่คณะบ่เห็นจักคนบัดนี้ ไปไสกันน้อ เดี๋ยวเจ๊แดงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวสิไปหาหมู่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มากกับมาพ่อ ภาคเพิ่นค่ะ แล้วก็พ่อทีมงานไทยประกัน เนาะบ่ได้แท้เจ๊แดงมาก่อนหมู่ ข้าเจ้ามารุ่นหมู่ <laughs> เจ๊แดงเร็ว เอาคุณแม่ นะ คุณแม่หม่อมไทยประกัน สาขาอำเภอสว่างแดนดินเนาะ มานำกันหลายสาขาค่ะ พังโคนวานอน คำตะกร้า นะคะ ให้กำลังใจคุณด้วยอีกทีมงานหนึ่งเดินข้างหน้า เดี๋ยวไปหาที่ไหว้พระกันเฮ้า เนี่ย เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอท่านโชคดี ร่ำรวย มีโชคมีลาภ ขออนุโมทนาบุญนำกัน เป็นบุญตาบุญใจ ที่ได้มาทำบุญแล้วก็มาเที่ยวเนาะค่ะ นะคะ หาภาพสวยๆคนสวยๆงามๆไม่ท่านผู้ชมเบิ่ง อ่ะ นี่ค่ะ
那里粉红衬的到处都是。
สวย หมู่เดินหน้าก็มีทั้งหลังก็มี ไปเฮ้า